สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับทางเชลซี ซึ่งเดี๋ยวผมจะโฟกัส ทางเชลซีของเราครับว่าจะเล่นแบบไหนเพื่อที่จะรับมือกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีคะแนนออกไปในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ รวมไปถึงวิเคราะห์รูปแบบการเล่นของเชลซีว่าจะต้องเล่นแผนไหนถึงจะโอกาสมีแต้มสูงนะครับ ก็เกมจะลงเล่นกันในวันเสาร์นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก่อนเริ่มเนี่ยสถานการณ์ทั้งสองทีมดูค่อนข้างแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแมนยูกำลังมั่นใจจากการบุกไปอัดเปเชถึงถิ่น สองต่อหนึ่ง ส่วนเชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้เล่นกับเซบีย่าก็โดนวิจารณ์กันพอสมควรนะครับว่าเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าอีกหนึ่งข้อดีจากเกมนั้นถ้ามองในแง่ดีก็คือเราสามารถเก็บคลีนชีทได้ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับทั้งบรรดาผู้เล่นรวมถึงโค้ชด้วยเพราะเห็นจากบทสัมภาษณ์ของนักเตะหลายๆคนก็มองถึงความสำคัญในการเก็บคลีนชีทให้ได้อย่าลืมครับว่าเชลซีเสียประตูมาต่อเนื่องหลายเกมนะครับแล้วก็ที่สำคัญการหยุดเสียประตู ตรงนี้เนี่ย ผมมองถึงความสำคัญว่ามันทำให้กำลังใจในเกมรับเนี่ยดีขึ้นอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยสถิติที่บอกชัดเจนเลยคือก่อนหน้านี้แลมพาร์ดตั้งแต่คุมดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับนัดล่าสุดที่เสมอเนี่ยต้องย้อนเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบสอง เกมที่แล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนั้นเขาคุมดาร์บี้เจอกับสโต๊กเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับหลังจากนั้นไม่เคยเสมอ ศูนย์ศูนย์ อีกเลยนั่นแสดงเห็นถึงว่าแลมพาร์ดเป็นบอลประเภทไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่แต่นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราได้เห็นแท็กติกของแลมพาร์ดมาเพื่อเล่นแบบไม่เสียประตูตรงนี้เห็นได้ชัดว่าเตียโกซิวาน่าจะช่วยขันเกมรับของทีมได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนรูปแบบการเล่นเนี่ยจากการจัด line up เนี่ยผมเชื่อว่าผู้รักษาประตูจะยังเป็นเอดูอาร์เมนดี้เหมือนเดิมครับแบ็คขวาเนี่ยน่าคิดว่าจะเป็นใครแต่ผมมองอ่านเกมของแลมพาร์ดเนี่ยอ่านใจแลมพาร์ดเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะใช้ริสเจมในฟุตบอลยุโรปนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าเขาจะใช้เซซ่าอาสปลิเกต้าแล้วเกมแบบนี้ เอ่อเจอทั้งมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหรือแม้กระทั่งเจอตัวความเร็วเนี่ยผมเชื่อว่าอาสปลิเกต้าน่าจะพอรับมือได้ดีกว่าริสเจมนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ริสเจมในการเล่นเกมรุกผมเชื่อว่าอ่านเกมอ่านอ่านใจแลมพาร์ดก่อนก่อนที่จะจัดตัวนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมาเพื่ออย่างน้อยคือหนึ่งคะแนนถ้าได้สามคะแนนคือเป็นโบนัสและเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมเชลซี จะมีโอกาสได้สามคะแนนคือผมมองว่าอัสปลิเกต้าน่าจะมาแบบรัดกุมก่อนนะครับกันตัวริมเส้นที่มีความเร็วส่วนซ้ายเนี่ยเป็นเบนชิเวลอยู่แล้วนะครับคู่เซนเตอร์ผมเชื่อว่าคู่เดิมครับเคอร์ซูมาจะได้เล่นกับทางด้านของเตียโกซิวาตรงนี้เป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับใครที่ เคยดูไลฟ์ผมประจำแล้วผมจะบอกว่า ซีซั่นที่แล้วเชลซีไม่เคยมีคู่เซนเตอร์แบ็กที่เล่นกันนานเกินเป็นสิบแมตช์เลยครับคือเดี๋ยวเปลี่ยนเอาซูมาคู่รูดิเกอร์รูดิเกอร์คู่คริสเตนเซนบ้างแต่ผมมองว่าปีนี้ถ้าเตียโกซิวาไม่เจ็บนะครับสมบูรณ์มีโอกาสที่จะได้เห็นคู่นี้เล่นกันยาวๆซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆขณะที่กลางเนี่ยกลายเป็นคำถามที่ผมตั้งใน Facebook แล้วก็ กำลังจะถามเพื่อนๆว่าจะใช้ใครครับระหว่างจอร์จินโญ่กับโควาซิชตรงเนี้ย ผมเชื่อว่าแลมพาร์ดเหมือนช่วงหลังเริ่มจะชื่นชอบจอร์จินโญ่และผมก็เชียร์ให้เป็นจอร์จินโญ่นะครับจับคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ถามว่าทำไมต้องเป็นจอร์จินโญ่ครับผมว่าเชลซีถ้าเล่นบอลสวนกลับ จังหวะเปิดบอลหรือจังหวะที่ต้องออกบอลสวยๆเนี่ยจอร์จินโญ่น่าจะ ออกบอลทะลุให้กับติโมไวเนอร์ได้ sprint หรือออกบอลให้กับคริสเตียนพูลิซิชได้ ขึ้นไปหนีฉีกแนวรับของแมนยูไนเต็ดได้คือถ้าเราใช้โควาซิชเนี่ย เอ่อผมก็ไม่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 มั่นใจว่าโควาซิชจะครองบอลหน้าเขตโทษแล้วจะเปลี่ยนเกมจากซ้ายไปขวาจากเกมรับมาเป็นเกมรุกได้ดีแค่ไหนแล้วลองคิดในมุมถ้าโควาซิชเสียประตู หน้าเขตโทษเสียบอลหน้าเขตโทษขออภัยเสียบอลหน้าเขตโทษมันมีโอกาสครับที่เราจะเสียประตูเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองความเหมาะสมว่า ใช้จอร์จินโญ่ซึ่งออกบอลหรือว่าเป็นตัวโฮบอลได้ไม่ต่างจากโควาซิชแต่ข้อดีของจอร์จินโญ่คือการวางบอลยาว อาจจะเป็น key สำคัญนะครับที่ทำให้เชลซีมีแต้มเดี๋ยวตรงนี้ผมจะกลับมาพูดย้อนอีกทีนึงส่วนตัวรุกเนี่ย ถ้าใจให้ผมชอบนะผมอยากให้ เมสันเมาส์กลับมาเล่นตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเล่นในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ผมย้ำทุกครั้งว่าผมไม่อยากเห็นคริสเตียนพูลิซิชขึ้นไปเล่นทางขวาผมมองว่าการใช้คายฮาวเวิร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืนขวาจ๋าๆนะครับอาจจะยืนอย่างมิดฟิลด์ตัวรุกตรงนี้อาจจะยืนเยื้องออกไปนิดนึงไม่ต้องเป็นขวาจ๋าๆมากก็ได้นะครับซ้ายเนี่ยเป็นพูลิซิชกลับไปตำแหน่งเดิมผมเชื่อว่าการเอาพูลิซิชจี้อารอนวันวิซาก้าหลายๆครั้ง ผมเชื่อว่าจี้สัก ห้าหก ครั้งเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มีสักครั้งที่ผ่านเลยเลยครับผมเชื่อว่าโดนจี้บ่อยๆวันบิซาก้าก็มีแกว่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าจี้ทั้งวันบิซาก้าจี้ทั้งแวร์เนอร์ ผมเชื่อว่าเซนเตอร์เนี่ย ผมเชื่อว่าจะไม่ใช้ตัวเซเบ้และแมนยูจะกลับไปใช้แม็กควายกับลินเดเลิฟ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะลวนไปเองผมเลยมองว่าตรงนี้จะเป็นจุดเด่นคือเราต้องใช้ตัวความเร็ว เรามีไคฮาวเวิร์ดในการจ่ายตัดหลังให้ติโมแวร์เนอร์วิ่งอยู่แล้วครับเรามีจอร์จินโญ่ในการวางบอลยาวขึ้นไปเพื่อที่จะฝ่าแนวรับของแมนยูไนเต็ดเรามีพูลิซิชที่เลี้ยงกินตัวในการเรียกจุดโทษได้ตรงนี้ผมเลยมองจุดสำคัญว่าถ้าเชลซีใช้ประโยชน์ จากความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเนี่ย จะทำลายเกมรับของแมนยูไนเต็ดได้ถามว่าเราต้องเล่นรับ แบบเต็มตัวเพื่อที่จะเอาแต้มมาจากแมนยูเล่นแบบนี้เป็นยังไงในมุมผมผมว่าอย่าไปรับมากครับมีจังหวะสวนกลับ พยายามให้บอลที่เราสวนจากแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีประสิทธิภาพและขึ้นไปให้ได้จบผมเชื่อว่า เราเคยเจอแมนยูในเวอร์ชันที่กองหน้าเราเป็นแค่ทามี่อับราฮัมนะครับแต่กองหน้าตอนนี้เป็นติโมแวร์เนอร์ผมเชื่อว่าเกมรับแมนยูก็กลัวติโมแวร์เนอร์อยู่ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแวร์เนอร์เนี่ยขู่แฮร์รี่แม็กควายกับลินเดเลิฟได้คือ เกมบุกจะบุกไป ของแมนยูนะฮะแต่ว่าเกมรับเจอทั้งพูลิซิชเจอทั้งแวร์เนอร์ ผมว่า เกมรับแมนยู ก็คงจะต้องรัดกุมแล้วผมเชื่อว่าโซชาคงจะต้องเน้นตรงนี้ว่าเฮ้ยทีมกำลังโมเมนตัมดีคือผมมองทั้งโซชาและแลมพาร์ดนะครับว่าการได้หนึ่งคะแนนไม่ได้น่าเกลียดนะครับอย่าลืมว่าโมเมนตัมของแมนยูกำลังมานะฮะ ก่อนหน้านี้ ชนะมานะครับหลังจากสเปอร์นี่จะโดนปลด ชนะนิวคาสเซิลมาชนะเปเชมาตอนนี้กำลังขึ้นหม้อมันจะกำลังเป็นเขาเรียกว่า loop ของโซชาและส่วนแลมพาร์ดเสมอ ศูนย์ศูนย์ มาการเสมอกับแมนยูอีกครั้ง ศูนย์ศูนย์ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแย่นะครับและการได้หนึ่งคะแนนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแลมพาร์ด อาจจะมาในรูปแบบรัดกุมตรงเนี้ยผมกำลังจะบอกว่ารูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหนถ้าไม่ออกมาเปิดแลกกันผมเชื่อว่า ทั้งสองกุนซือ จะเป็นมุมที่คิดหนักทั้งคู่โซชา ทีมกำลังดีครับ ถ้าผ่าน flow ช่วงนี้อย่าลืมนะครับถ้าสมมุติว่าแมนยูแพ้คาบ้านเชลซีลองคิดในมุมผมนะเกมต่อไปเจอไลป์ซิก เดี๋ยวต่อไปจะมีโอกาสเจออาร์เซนอลโปรแกรมเขาจะอยู่ใน loop ที่หนักลองคิดดูว่ามันจะเป๋แค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เขาผ่านไปได้โดยการเสมอในบ้านอาจจะไปเยือนเสมอกับไลป์ซิกหรือว่าเสมอไปเรื่อยๆโดยที่ไม่แพ้หรืออาจจะชนะสักสักเกมจากเกมที่หนัก สามสี่ เกมตรงนี้เขาจะผ่านช่วงนี้ไปแล้วค่อยไปว่ากันช่วงอื่นเพราะฉะนั้นโซชาอาจจะมาในรูปแบบ play safe ส่วนแฟรงค์แลมพาร์ดอย่างที่บอกครับการเล่นกับเซบีย่า ศูนย์ศูนย์ นั่นเราเห็นได้ชัดว่าแลมพาร์ดพอใจกับการ clean sheet เพราะฉะนั้นเกมกับแมนยูเราอาจจะได้เห็นแลมพาร์ดเล่นแบบ play safe ซึ่งถามว่าผมพอใจไหมกับหนึ่งคะแนนผมเชียร์นะครับให้แลมพาร์ดอยากดูวิธีการจัดเกมรับของแลมพาร์ดว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับนี่คือรูปแบบที่ผมจะนำมาพูดถึงว่ากรณีของการเล่นของเชลซีในการเจอแมนยูเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปมุทะลุว่าเราจะต้องเก็บสามคะแนนให้ได้แล้วก็อาจจะต้องทำใจนะครับแมตช์นี้เนี่ยอาจจะเกิดการเล่นแบบสบายๆติดชึ่งพอใจทั้งคู่แต่ถ้าอยากให้สนุกเนี่ยถ้ามีทีมไหนขึ้นนำสนุกแน่ถ้ามองในมุมนึงนะครับในมุมโรคจิตเลยถ้าแมนยูขึ้นนำแล้วเชลซีต้องดูครับกึ่นแลมพาร์ดว่าจะสามารถตามตีเสมอได้หรือเปล่านี่คือการวิเคราะห์ครับเกมแมนยูกับเชลซีซึ่งจะลงสนามในวันเสาร์นี้ ห้าทุ่มครึ่งนะครับใครที่มีความเห็นว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนนะครับในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองคอมเมนต์มาได้เลยส่วนการวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วเราจะมีสกอร์เท่าไหร่แล้วก็ line up ที่คาดว่าจะลงสนามเดี๋ยวติดตามได้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับวันนี้การวิเคราะห์แมนยูกับเชลซีประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะจ๊ะ